สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้น่ะเราจะมีคอนเทนต์พิเศษเล็กๆนะครับสำหรับสายมู
อะไรเอ่ย สายมู
อ่า
นะครับ
ใช่
สายมูคืออะไรครับ
สายมูก็คือที่ปรึกษาการขายเนี่ย
ครับ
จะมีลูกเล่นกลเม็ดในการที่จะใช้เครื่องรางของขลังเนี่ยช่วยปิดการขายแต่ละคนเนี่ยจะมีเครื่องรางของขลังเนี่ย
โอเค
ใช่
แต่ละคนต่างกัน
อ่าฮะ
อ่า
เริ่มจากวันนี้เราก็จะมีทั้งหมดสี่ทีมนะครับสี่ทีมนะก็จะ
ครับ
ที่มาจะประชันกันตอนนี้อ่าใช่
มี ถูกต้องครับอ่า โอเคตัวแทนทีมละหนึ่งคนนะครับเริ่มจากทีม A นะครับ
เมื่อกี้ก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับสำหรับสายมูผมก็มีนะครับ เวลาที่จะขายรถนะครับ เดี๋ยวโชว์กันเลยดีกว่านี่ ผมมีอยู่สององค์นะครับ แต่องค์นี้ไม่เกี่ยวนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะแคล้วคลาดอันนี้ก็คือพระตรีมูรตินะครับ องค์นี้นี่อายุน่าจะมีสิบกว่าปีละ มีความเชื่อกันว่าพระตรีมูรติเนี่ยค้าขายหรือเจรจาต่อรองอะไรเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็จะติดตัวไว้ตลอดเลย และเดี๋ยวมาดูกันว่าปิดการขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันครับ
ของขลังเลือกมาในวันนี้นะครับเป็นรักยมนะครับ ของอาจารย์เป่งบุญยืนนะครับเป็นฆราวาสทางอีสานใต้นะครับก็สตอรี่ของรักยมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของทำมาค้าขายนะครับเมตตามหานิยมนะก็ ค่อนข้างมั่นใจก็เลยเอามาช่วยในการปิดการขายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าสายมูท่านใดที่จะปิดการขายในวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวตามชมกันเลยครับ
นะคะวันนี้นะคะฟ้าก็มีเครื่องรางของขลังที่จะมาช่วยปิดการขายในวันนี้ด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะฟ้าก็มีนี่ค่ะแหวน จากวัดหลวงพ่อโสธรนะคะอ่ะค่ะสองนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญจาก วัดไร่แตงทองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องมือทำมาหากินนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น เซียนแปะนะคะ เวลาลูกค้าวอล์กขึ้นมานะคะฟ้าก็จะ ขอก่อนเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าวันนี้ฟ้าจะพิชิตการขายได้นะคะ
ก่อนอื่นผมจะให้ดูนะครับก็คือผมผมจะมูแค่อย่างเดียวนะครับก็คือหนึ่งก็คือเป็นหลวงพ่อโสธรอย่างเดียวครับผมตรงนี้เลย และทุกวันนี้ผมก็บูชาท่านตลอด แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะคิด ลูกค้าได้หรือเปล่าตรงนี้ครับผม
เดี๋ยวเราจะมา
จะกลับละ
ทำการแรนดอมนะครับใครจะได้รับไม้หนึ่งไม้สองไม้สามนะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้ก็มูด้วยนะคะ
คนแรกไม้แรกนะครับ
จะเป็นเซลล์ทีมไหน
โอ้ ตัวผมเองครับ
โอ้
ได้เป็นไม้หนึ่งวันนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ใช้รักยมหน่อยในการช่วยปิดการขายเดี๋ยวดูซิว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ
คนที่สองจะเป็นใครครับ คนที่สองเป็นพี่หมูแต่ผมผมลองกดเป็นคนที่สามนะครับว่าจะเป็นใคร อ่าโอเคฟ้าคนที่สี่ก็จะเป็นผมนะครับทีมดี
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอรับลูกค้านะครับ ที่จะขึ้นมาเป็นไม้แรกของวันนี้นะครับ แข่งขันกันสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อ่าใช่ครับ
สี่
ครับสี่คนสี่ทีมนะครับทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศในวันนี้เนี่ยก็
ทีม อ่า อ่าครับ
ครับ
คือทีม
สี่
ซีนะครับ
ทีมสี่นะครับผม
ยินดีให้กับของ
ยอด
น้องฟ้าทีม C ด้วยนะครับ
น้องน้องน้องเฟื่องฟ้าด้วยครับผม
ย้ำย้ำอีกทีนึงว่ามีของมีของอะไรดีครับ
ตั้งใจจะมาจองเพราะดูดูไว้แล้วหลายรอบแล้วค่ะใช่
ก็
ดูดูเป็นของ isuzu เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูเป็นของ
เคยออกที่นี่แล้วก็มาออกที่นี่อีก
อ๋อลูกค้าเป็นเคยออกรถที่นี่มาแล้วคันหนึ่งค่ะก็เลยตั้งใจมาดูที่นี่อีกรอบหนึ่งค่ะ
จะเป็นลูกค้าที่นี่อยู่แล้ว
ฟ้าก็พยายามที่จะพิชิตใจลูกค้าโดยที่เสนอยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับเขาไปนะคะก็จบจองไปที่เรียบร้อย มิว เอ็กซ์ สี่คูณสอง สามจุดศูนย์ Ultimate ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราสี่คนเนี่ยเดี๋ยวขอลากันไปเท่านี้นะครับฝากโชว์รูม
ครับผม
isuzu โคยุฮาเซลสาขารังสิตนครนายกไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ถนนอะไรครับพี่หมู
ถนนอ่ารังสิตนครนายกเส้นธัญบุรีครับฝ่ายขายเปิดทุกวันนะย้ำเลย
ครับ
ใช่
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุดครับผม
ถูกต้องครับไม่มีวันหยุด วันนี้ก็พวกเราสี่คนเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชนะเลิศสำหรับวันนี้นะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทจากผู้จัดการสาขานะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจนะคะแล้วก็ขอบคุณอาแปะที่ให้ยอดจองฝากสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ